คุณผู้ชมคะชมพู่บอกไว้ว่าจะอยู่กับคุณพ่อลูกหนึ่งนะคะ จิตใจดีอารมณ์ดีดูแลตัวเองดีดีพี่อ่านภูวนาถค่ะ
ค่ะ อืม
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีมากครับ
ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
เรื่องจริงนะ จิตใจก็ดีทำบุญบ่อย อารมณ์ดีดูแลตัวเองก็ดี
อืม
เออ
และแถมดูแลไม่ได้ดูแลตัวเองนะ
ก็
ดูแลทุกคนในบ้านเก่งมากอะคุณ
อืม ใช่
แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างให้กับหลาย ๆ ครอบครัวได้ เพราะอะไรทราบไหมคะ บางทีคุณพ่อคุณแม่เป็นอะไรก็ตาม ไม่ยอมบอกลูกหลานแต่ลูก
จริง
อืม
หลานต้องสังเกตเอง
ถูกต้องมาก
อืม
ๆ เลย คุณพ่อคุณแม่เราเป็นหนักมาก ใน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการที่กลัวลูก ๆ ทุกคนไม่ใช่แค่อ่านนะฮะ
อืม
จะแบบกังวลใจว่าแบบเขาจะเป็นภาระอะไรเงี้ยแต่
อ่ะ
อืม
เราสังเกตเห็นชัดเลยว่า เอ๊ะไลฟ์สไตล์เขาเรารู้ว่าเขาชอบอะไร แต่ทำไมอยู่ดีๆมันเริ่มเปลี่ยนไป หรือไปเที่ยวต่างประเทศเงี้ยเราก็จะแบบ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่ค่อยเดิน
เออ
อืม
อ่ะเดินเดินก็แบบเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้อุ้ยตรงนู้นมันสวยมาก
เออ
ไม่เป็นไรรอตรงนี้อ่ะ
เออ
สุดท้ายสรุปความได้ว่าเจ็บแน่นอนแล้ว
อืม
นี่คือภาพตอนที่ไปเกาหลีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทริปนี้เป็นทริปที่ในที่สุดเราจับได้แล้วว่าเขาเจ็บ
อืม
พอเรารู้ว่าเขาเจ็บปุ๊บไปถึงเราบอกว่าเฮ้ยที่เนี่ยเขามีวีลแชร์ด้วย
อืมอืม
เขาบอกไม่เอาอ่ะหม่ามี้ไม่ได้เป็นอะไร
อ่า
ในความเป็นจริงหนึ่งคือไม่อยากให้ลูกเป็นห่วงสองคือกลัวนั่งวีลแชร์แล้วไม่สวยเขาเป็นคนรักษาตัวเองดูแลตัวเองในความสวยนะผมให้ร้อยเต็มร้อยแต่ในที่สุดสิ่งที่เขาไม่สามารถซ่อนได้และเราทุกคนไม่สามารถซ่อนได้คือปัญหาสุขภาพต่างๆตกลงกันในทริปนั้นว่ากลับไปมันมีสัญญานะว่าจะยอมไปหาหมอกับ
อืม อืม อืม
อ
อา
ค่ะ
ืม
เขาก็ยอมไปในที่สุดนะสิ่งที่คุณหมอตรวจเจอก็คือความเสื่อมของกระดูกข้อต่อต่างๆของเขานะฮะซึ่งมันเป็นไปตามวัยนะฮะในความสวยเราลืม
อืมเป็นความเสื่อมตามวัยเนาะ อืม
อืม
ว่าเขาอายุเท่าไหร่ในบางครั้งนะฮะ
ค่ะ
คุณหมออธิบายผมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณหมอพูดนะไม่ได้พูดเอง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่ากระดูกของคนเราอ่ะมันต่อกันต่อกันต่อกันแต่กระดูกใหญ่ๆหลักๆคืออยู่ช่วงนี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือกระดูกชิ้นใหญ่ทุกกระดูกที่ต่อกันนะฮะมันจะมีคอลลาเจนเหมือนกับเป็นหมอน
ค่ะ
บังไว้กันไว้เพื่อไม่ให้มันบดกันกระดูกมันจะไม่เจอกันมันก็จะรื่นปรืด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 เหมือนมีวุ้น
ค่ะ อืม
แต่เมื่อเวลาผ่านไปตั้งแต่เราอายุ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะฮะ
ค่ะ
แปลว่าเราใช้ของเก่าเท่าที่ร่างกายเรามีทุกคนเป็นหมดรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
ค่ะเนาะ
วันนั้นเอาเข็มฉีดยาเสียบฉีดเพื่อไม่ให้เจ็บนะฮะแล้วถามว่าทำยังไงดีอะคุณหมอรักษายังไงคุณหมอบอกว่าง่ายสุดคือกินคอลลาเจนเติมมันเข้าไป
อืม อืม
อืม
อ่า
ซึ่งพูดตรงๆนะก่อนหน้านี้เวลาใครพูดแบบนี้ผมไม่เคยเชื่อเลยอ่านเองรู้สึกแบบนี้คุณผู้ชมรู้สึกว่าเหรอคอลลาเจนมันเติมมาได้เหรอคุณหมอบอกก็ใช่อะสิมันเติมกันได้คุณไปอยู่ที่ไหนมาแล้วคุณแม่ผมอะกินคอลลาเจนมาตลอดชีวิต
อืม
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 แล้วทำไมยังเป็นน่ะ
เออ
อืม
คุณหมอเขาเลยถามกลับว่าแล้วคุณแม่กินอะไรล่ะมันเปิดโลกใบใหม่ให้ผมได้รู้ความรู้เพราะฉะนั้นใครที่เคยเป็นแบบผมหรือไม่เข้าใจว่าคอลลาเจนมีหลายชนิดวันนี้คุณได้ความรู้ไปพร้อมๆกันหมอบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องข้ออย่างที่เล่าให้ฟังปัญหาแบบนี้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
คอลลาเจนที่กินต้องเป็นคอลลาเจนที่เขาเรียกว่าคอลลาเจน type ทู เพราะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ในข้อเรานั่งหน้าคอม search วันนั้นเลยทำการบ้านว่าอะไรคือคอลลาเจน type ทู ฉันจะหาได้ที่ไหน
อื
สุดท้ายเจอ
ค่ะ
อยู่ใน ซี ซี Calcium Collagen
อืม
ตัวนี้เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าแบบตอนเจอเรารู้สึกว่าเฮ้ย happy มากหลังจากทำการบ้านมานานนะฮะเจอตัวนี้ฮะหน้ากล่องเลยเอางี้ดีกว่า
ค่ะ จ้า เออชัดมากอยู
อย่างแมนแมนโช่ว์เลยว่าคอลลาเจน type ทู และถ้าหากว่าคุณบอกว่า
อืม
อ้าว แล้วฉันอยากดูแลความสวยด้วย ตัวนี้ก็มีคอลลาเจนเพปไทด์อีกนะครับ
อืม
อืม
และมีแคลเซียมอีก สอง ตัวฮะ
ค่ะ
ที่สามารถดูดซึมได้เป็นอย่างดี และเหมาะกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย
อืม
และยังมีวิตามินซีและวิตามินดี ที่สำคัญคืออร่อยหวานแต่ไม่มีน้ำตาลและไม่มีคอเลสเตอรอล
อ่า
ค่ะ
จบป่ะ จบ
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 ปึ้ง
รู้เรื่องเลยอ่ะ
ครบเลย
แล้วอย่างนี้พอคุณแม่ได้ทานแล้วเป็นยังไงบ้างพี่อั๋น
คุณแม่ทานอย่างต่อเนื่องเกิน หก เดือนอย่างต่อเนื่องกันตามคำแนะนำของคุณลูกชายนะครับ
โอ้ ย อื
วันในดูในรูปเอง
ม
คุณแม่ผมอีกนิดนึง แปดสิบ
ฮะ
โว้
อืม
แข็งแรงมาก
โอ้
และทุกวันนี้ไปเดินห้างนะคะ ยังใส่ส้นสูงอยู่เลยค่ะ
โอ้
ว้
ทุกสิ่งทุกอ
ดูด
า
ย่างอะไร
ิ
วว้าว
ก็ได้ฉันต้องสวย คือเขาไม่ได้แบบวิ่งได้เป็นเด็ก หรือว่าลุกนั่งทำ
ค่ะ
squat jump อะไรอันนั้นไม่ได้ขนาดนั้น แต่เราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เขาคล่องตัวมากขึ้น
อืม
ค่ะ
ลุกจากเตียงขึ้นลงบันได
อืม
และสามารถกลับมาออกกำลังกายได้บ้างตามสมควร
อืมอืม
ค่ะ
อ่ะอันนี้ฮะปกติแล้ว สอง กล่องเนี่ยคุณจ่าย สองพันสี่ร้อย บาทครับแต่ว่าวันนี้พิเศษมาเจอกันทั้งทีนั่งอยู่ท่ามกลางสามสาวสวยแบบนี้
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
คุณจ่ายจาก สองพันสี่ร้อย บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และถ้าคุณโทรติดตอนนี้เป็น ห้าสิบ ท่านแรกที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ครับ อันแถมให้เลยอีก สอง กล่อง
อืม
แปลว่ารวมทั้งหมด สี่ กล่องในราคา
อ่าฮะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทจากปกติคุณต้องจ่าย
ว้าว
สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ
โอ้โ
ค่ะ
ถ้ากลัวโทรไม่ติดนะฮะไลน์จองสิทธิ์ไว้ได้เลยตอนนี้นะครับ
ห ค่ะ
หยิบไลน์ขึ้นมา add friend นะครับ ใส่เครื่องหมาย at ก่อนแล้ว T S M เก้า เก้า at T S M เก้า เก้า จองสิทธิ์ได้เลยฮะ ราคานี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
อืม
ส่งฟรีทั่วประเทศเลือกได้เลยครับว่าเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณพร้อมนะครับ
ค่ะ
รับของแล้วค่อยจ่ายเงินโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม นะครับ
ค่ะ
อ่ะอย่างน้อยวันนี้เราได้ความรู้อย่างหนึ่งนะฮะ เรื่องข้อเข่าถ้าคุณมีปัญหาหรืออยากดูแลต้องคอลลาเจน Type ทู ซึ่งเขียนอยู่หน้ากล่องของ
อืม
ซี ซี Calcium Collagen บอกแมน ๆ ด้วยความมั่นใจถ้าคุณไม่เห็นผลนะ
ค่ะ
ยินดีคืนเงิน
โห
นี
อืม
นี่สำหรับคน่ที่มีความรู้เลยนะคะ มาฟังเรื่องคอลลาเจนวันนี้กับพี่อั๋นนะรู้เรื่องเลย
ค่ะ
โอ้
อ่ะ
จ้า
จริงอ่ะ
ดีเลยและอยากซื้อเลย
ซึ่ง
ดังนั้นดังนั้นย้ำโปรกันอีกครั้งเลยดิฉันสนใจมากเลยเพราะว่าคุณต้องดูแลตัวเองและดูแลทุกคนในบ้านนะคะ
อืม อืม ค่ะ
สอง กล่องปกติแล้ว สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นและ
ค่ะ
ห้าสิบ ท่านแรกครับ รับฟรีทันทีอีก สอง กล่อง
อืม
อืม
จาก สี่พันแปดร้อย บาท คุณจ่ายเท่าเดิมครับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ ส สาม ศูนย์ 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 สาม สามอย่ามัวแต่ท่องเบอร์แล้วบอกเออเดี๋ยวจะโทรเดี๋ยวจะโทรหยิบโทรศัพท์แล้วกดตอนนี้เลยนะฮะหรือ
ค่ะ จ้ะ
ไลน์ ก็ได้ แอท ที เอส เอ็ม เก้าเก้า นะครับ จองสิทธิ์ไว้ได้จ่ายเท่านี้ไม่มีบวกอะไรเพิ่มค่าส่งก็ฟรีทั่วประเทศ
ค่ะอืม
รับไปเต็มๆแบบนี้เลยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับเคล็ดลับในการดูแลคนที่คุณรักและดูแลตัวเองจากคุณอั๋นภูวนาถค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบพระคุณค่
ค่ะ
ับ
โอ้ยกินอะไรหนักๆกันมาแล้วแม่มีอะไรเบาๆมาอวดบ้างในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ะ อ่าแม่ อุ๊ย